สวัสดีครับพวกผม Oxy Oxy Trade บริการเทรดของ Oxy นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมา recap order ที่เราได้ทำแผนกันไว้วันก่อนไปนะครับ โอเค ก็ จากวันจันทร์นะครับ ผมได้ทำแผนไว้เนาะว่าราคามีโอกาสที่จะเป็น sell side นะครับ หลังจากที่มีการเกิดการ sideway นะครับ หรือว่าเกิดการ seek ในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะ นานพอสมควรเลยนะครับ หลังจากที่ราคาเนี่ยเขามีการ pull back ขึ้นมาเนาะ ถ้าเราสังเกตดูเนี่ยนะครับอ่ะก็ตามแผนเนาะก็คือราคายังอยู่บริเวณนี้นะครับเมื่อวานก็จะเป็นภาพนี้เนาะอ่ะโอเค หลังจากนั้นเนี่ยนะครับราคาก็ มีการเทลงมาในช่วง non-farm เนี่ยนะครับในช่วงของวันศุกร์เนาะเทลงมา ผมก็เลยทำแผนไว้ว่า ราคาน่าจะเริ่มมีการอาจจะมีการปรับตัวลงจากโมเมนตัมนะครับหลังจากที่ในส่วนของ เอช วัน เนี่ยนะครับเขายังไม่สามารถผ่านในส่วนของ supply บริเวณนี้ไปได้เนาะมีการเกิดการ sweep low sweep high sweep low sweep high ไปเรื่อยๆนะครับอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยในล่าสุดเนี่ยเขาก็มีการวิ่งขึ้นใหม่ไหมครับ ก็ sweep high ไปอีก พอ sweep high แล้วก็ตบนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมจึงมองว่าอ่ะถ้าเรามองในลักษณะของการเคลื่อนที่นะปัจจุบันคือเขามีการเคลียร์ high ใช่ไหมครับอ่า เคลียร์ low ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็ พยายามทำ low นะครับ แล้วก็ วิ่งขึ้นมาเคลียร์ high นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็อย่างน้อยๆเนี่ยอาจจะลงมาสักประมาณเคลียร์ low ตรงนี้ หรืออาจจะมาเคลียร์ตรงบริเวณนี้นะครับ เป็น area แรกนะครับอ่ะแต่ผมก็มองว่าอ่ะถ้าอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเราดูตาม flow นะครับ ปัจจุบันก็ยังเป็นของ downtrend ถูกไหมครับ ถ้าราคาเป็น flow downtrend อาจจะลงมาหาบริเวณ demand นี้ก็ได้นะครับ หรืออาจจะมาเคลียร์ในส่วนของ low resistance liquidity ตรงบริเวณนี้นั่นเองนะครับเห็นไหมก็อันนี้มันจะเป็น liquidity ที่ผมมองไว้นะครับ เพราะว่ามันเป็นโซนที่ถูกใช้งานไปหลายครั้งแล้วถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราดูในส่วนของ เอช วัน ก็จะเป็นในภาพของมุมมองการวิเคราะห์แบบนี้เนาะในวันนั้นนะครับเมื่อวานเนาะอ่ะโอเคก็ภาพของเมื่อวานก็จะเป็นประมาณนี้ อ่าถูกไหมครับ นี่คือภาพของเมื่อวานนะครับทีนี้เนี่ยเราเปิดมาในช่วงของช่วงเช้านะครับอ่ะผมก็ส่วนใหญ่ผมก็จะมาดูใน เอ็ม ห้า นะครับ เนี่ย เอ็ม ห้า ก็จะเป็นแผนนี้เลยของเมื่อวานนะครับหลังจากนั้นผมก็ทำแผน เอ็ม ห้า ไว้มาดูเชิงของโมเมนตัมแล้วก็ดูเรื่องของการวิเคราะห์ใน เอ็ม ห้า นะครับเราจะเห็นว่าอ่ะ เอ็ม ห้า เนี่ยราคาจริงๆเขาส่งลงมาตั้งแต่วันก่อนแล้วนะครับแล้วก็เป็นช่วงของการ pull back ขึ้นไปหลังจากนั้นหลังมีการประกาศข่าว non-farm ทำราคาก็วิ่งขึ้นไปแต่ไม่ได้มีแรงพอที่จะเบรกตัวของ old high ขึ้นไปได้นะเปิดเป็นการ sweep แล้วก็ลงมาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่าอ่า ตัวของ flow หรือว่าโมเมนตัมของเขาเนี่ยก็ลงมาตั้งแต่ในช่วงนี้แล้วแหละนะครับก็มาเคลียร์ตรงนี้ดังนั้นเนี่ยราคาจะมีการขึ้นมาเคลียร์ตรงนี้ผมมองสองโซนเนาะก็คือมองเป็นโซนกรอบนี้นะครับเป็น weak rejection นะครับแล้วก็อาจจะเป็นโซนของหลังแฟร์ตรงนี้นะครับก็จะเป็นกล่องนี้นะครับประมาณนี้ นี่พอราคามีการวิ่งขึ้นไปอันนี้ผมไป confirm ใน เอ็ม หนึ่ง เนาะก็จะเป็นชุดนี้นะครับขออนุญาตนะครับ อ่ะ จะเป็นชุดนี้ โอเค ราคาได้มีการวิ่งขึ้นไปนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมก็จะมองตรงนี้แหละนะครับ อ่ะ เป็นโซนที่ผมจะเข้า S นะครับ เป็นโซนแรก ราคาก็มีการวิ่งขึ้นมาเนาะ วิ่งขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บ แล้วมีการ reject ตรงนี้นะครับ ผมก็เลยทำการเข้าออเดอร์ ก็เป็นหนึ่งใน confirm ของเราเหมือนกันนะ ก็จะเป็นตัวของ second ใช่ไหมครับ โอเค ก็จะเป็น short ในช่วงประมาณนี้ เอส แอล ผมเผื่ออยู่พอสมควรเลยนะ เพราะว่าด้านบนเนี้ยมันมีโซน liquidity ด้วย แล้วก็มี gap ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผม เอส แอล อยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ นะครับ อ่ะ ก็จะประมาณอยู่แถวๆไม่ สองศูนย์ศูนย์ นะ ถ้าผมจำไม่ไม่ผิดนะครับ เอส แอล อ่ะผมจำถูกนะครับ แต่ว่าจุดเข้าอาจจะเคลื่อนๆนิดนึงเนาะ เรื่องของ spread อะไรเงี้ยนะครับ สองเก้าสองศูนย์ นะครับ อันนี้คือในส่วนของ เอส แอล เอ้ยไม่ใช่สิ อ่ะ stop loss นะครับ สองร้อยห้าสิบ tick นะครับ อ่ะ เห็นไหม ก็จะประมาณนี้ ส่วน ที พี นะครับ เนื่องด้วย ออเดอร์มันยังไม่ confirm ชัวร์ใช่ไหม ผมก็เลย flow ไปก่อนนะครับ ในส่วนของ ที พี อ่า เปิด flow ไว้ก่อน แล้วก็ผมไม่ว่างด้วยนะครับ ส่วนตรงเนี้ย เห็นไหม มันมีลักษณะเป็น liquidity อยู่แล้ว ผมก็เลยปล่อยผ่านไปก่อนนะครับ ปรากฏว่าราคาเขาขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ลงเลยนะครับ ลงเลย อ่ะ อันนี้ก็เป็นในช่วงของช่วงเช้าที่ผมได้เข้าไปแล้วผมก็ อ่า ปล่อยไปเลยนะครับ ปล่อยไปเลย อ่า ต่อมานะครับ มันก็จะมีอีกหนึ่ง หนึ่งช่วงในช่วงบ่ายนะครับ ราคามีการ ไม่ใช่ช่วงบ่ายแล้วนะครับ นี่เป็นช่วงเย็นละ ราคามีการทุบลงไปนะครับ ปุ๊บ อ่ะ ตรงเนี้ยแรงมากเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ได้มีการ reject ขึ้นมาเนาะ reject ขึ้นมาแล้วผมก็เลยมองว่า อ่า เฮ้ย อันนี้เขาเทลงไปแรงละ จริงๆ เป็นการเบรกนะครับ flow เข้ามา ดังนั้นเนี่ย โซนก็จะมีโซนตรงนี้นะครับ ผมก็เลยทำการ pending ไว้เลยนะครับ แล้วก็ เอส แอล เหนือตรงบริเวณนี้นะครับ เพราะว่าผมจะ เอส แอล next liquidity เนาะ เผื่อไว้นะครับ ก็คือเผื่อเขาเคลียร์ตรงนี้ แล้วก็จะมองเห็นว่าตรงนี้มันมี liquidity ถัดไป ผมก็ เอส แอล เผื่อๆนะครับ ตรงบริเวณนี้ ตรงนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนใหญ่ stop loss ผมจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ นะครับ อ่า สองร้อยห้าสิบ แบบ แบบระยะปลอดภัยนะ ก็อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อย นะครับ คนที่อยู่ใน ในคลาสน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ที่ผมชอบบอกว่า เอส แอล ประมาณนี้ สามร้อย นะครับ คือระยะ ระยะหวังผลนะครับ คือถ้าเลยไปก็อาจจะใช้ได้ แต่มันจะกว้างนิดนึง แต่ผมเท่าที่วัดมาถ้าโซนที่เราเลือกดีแล้วนะครับ มันอยู่ที่ประมาณ สาม ร้อย นะครับ สามร้อย จุดนะครับอ่ะก็จะเป็นตัวอย่างออเดอร์ที่ผมได้ run มานะครับ ก็จะเป็นตรงนี้ใช่ไหม นี่นะครับอ่ะก็คือได้เข้ามาแถว สิบเจ็ด นะครับ หนึ่งเจ็ดสองสี่ นะครับอ่ะผม เอส แอล ไป สองร้อยห้าสิบ จุดนะครับ โดยประมาณก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถ้วนๆนะครับอ่ะมีเผื่อนิดหน่อยนะครับ เผื่อ spread นะครับอ่ะให้มันให้มันเป็นเลขถ้วนนะครับ โดยส่วนใหญ่นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ คือ สามหนึ่งสี่ นะครับ อ่าสามหนึ่งสี่จุดสาม นะครับ ประมาณนี้ อ่ะราคาก็ ขึ้นมาเนาะอ่า ประมาณนี้นะครับอ่ะอยู่ในโซนอยู่ในกรอบโซนของ โซน order block พอดีนะครับ อ่ะหลังจากนั้นราคาก็ เกี่ยวนะครับ แล้วก็ร่วงลงไปเลย อ่ะ ตอนที่ราคาเริ่มมีการ reject ตรงบริเวณนี้เนี่ยนะครับ มีการ sweep ไม่สามารถเบรกได้เนี่ย ผมก็เริ่ม กังวลแล้วแหละนะครับ ก็ราคาอาจจะมีการเคลียร์เนาะ แต่ว่าอันเนี้ยออเดอร์นี้ผม zero risk แล้วนะครับ ผมก็เลยดึง stop loss นะครับ จากจุดเนี้ยนะครับ มากัน เป็น เอส แอล ตรงนี้นะครับ ได้มา สอง อาร์ นะ แล้วก็ไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับ ผมเห็นแล้วว่าตรงนี้มันเป็นลักษณะคล้ายๆ อาจจะเป็น sub นะครับ ที่ราคาจะเอาอยู่นะ แต่ว่ามันมี fair อยู่ด้านบนถูกไหม ผมก็เลยเผื่อไว้ว่าราคาจะขึ้นมาปิด ผมก็เลยกันไว้ตรงนี้นะครับ ถ้ามันพลาดก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะเพราะว่าราคาในช่วงนี้มันเป็นลักษณะการวิ่งแบบ อ่ากึ่งกึ่ง sideway อยู่แล้ว แต่ว่าคือผมลุ้นเบรกเฉยๆ ปรากฏว่าราคาก็ขึ้นไม่ถึงนะครับ อ่ะอันนี้คือปล่อยไปละ ผมก็เข้านอนครับ ตื่นเช้ามาก็อ่ะราคาก็มาอยู่ด้านล่างตรงนี้ อ่ะก็จะเป็นในส่วนของแผนเมื่อวานนะ แต่ว่าอย่างวันนี้เนี่ยนะครับ ก็ยังมองเป็น downside อยู่นะยังมองเป็น downside เพราะว่าราคาก็ได้เบรกไปแล้ว แต่ว่าน่าจะมีการ pullback พักตัวไปก่อนนะครับนะก็ซึ่งจะเป็นปัจจุบันใช่ไหมที่ราคาเริ่มมีการ พักขึ้นมานะครับอืมทีนี้เนี่ยถ้ามันพักขึ้นมาอย่างนี้ไง คือผมอะ ถ้าจะ run อะผมจะไม่ได้ run ทั้งหมด คือผมจะเก็บ buffer ไปก่อนใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยออเดอร์เนี้ยผมก็ take ไปแล้ว แล้วก็เหลือออเดอร์ที่เป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดเผื่อที่จะ run trend ไว้นะครับอ่ะก็จะเป็นลักษณะนี้ในส่วนของทองคำนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดู Bitcoin หรือว่า บี ที ซี กันต่อนะครับ ในส่วนของ Bitcoin นะครับ ก็จะเห็นว่าผมลงมาอย่างต่อเนื่องเนาะ หลังจากที่ผมได้ทำการ วิเคราะห์ลง ช่องไปแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ทำเป็นคลิปเนาะว่า ในช่วงนี้อาจจะมองว่า Bitcoin ยังคงเป็น downtrend อยู่นะครับ ราคาน่าจะมีการปรับฐานลงมาบ้างนะครับ หลังจากที่ขึ้นไปอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ พอทุกๆอย่างเข้ามานะครับ นโยบายอะไรต่างๆ มันก็ยังไม่ได้สู้ดีมากเท่าไหร่นะครับ ที่มันจะสนับสนุนหรือว่าส่งให้ Bitcoin ขึ้นไป อาจจะมีนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่มันก็ พัมขึ้นไปในแค่ช่วงสั้นๆนะครับ หลังจากนั้นราคามันก็ยังคงปรับตัวมาอย่างรุนแรงเลย ถ้าเรามาดู เอช วัน เห็นไหมครับ ก็เทพัมไปนิดหน่อยแล้วก็เท แล้วก็พัมไปนิดหน่อยแล้วก็เทนะครับ ส่วนใหญ่โมเมนตัมมันจะอยู่ฝั่งเทมากกว่า ผมก็เลยมองว่าอ่ะ น่าจะเป็น downtrend นะณปัจจุบันครับ หลังจากนั้นราคามีการเทลงมาในช่วงนี้นะครับนะก็คือเหมือนจะมี imbalance ขึ้นไปถูกไหมครับ มีโมเมนตัมขึ้นไป แล้วมีทิศทางสวนลงมาปุ๊บตรงเนี้ยถ้าเรามองมันก็จะเป็นลักษณะของการอะไรครับ เป็น outflow shift ใช่ไหมครับ จากอ่า upside นะครับ เป็น downside อย่างรุนแรง ถ้ามองเป็นลักษณะของแท่งเทียนมันก็คือการเกิด engulf นั่นแหละนะครับอ่าก็คือราคาถูกกลืนกินลงมานะครับอ่าอันนี้คือ up ใช่ไหมครับ แล้วก็ถูกกลืนกิน down ลงมาปุ๊บตรงนี้นะครับ แล้วก็มีการ pull ขึ้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยในลักษณะของ pull ขึ้นไปเนี่ย ตรงนี้เป็นอะไรครับ เป็น trap นะ ผมมองว่าเป็น trap นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น induce นะครับ ก็จะมีโซนประมาณนี้ ปรากฏว่าราคาติดตรงนี้แล้วก็เทลงมา อ่ะ ก็ในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ผมเทรดตั้งแต่ อ่า ถือตั้งแต่ในช่วงของ non farm มานะ ก็คือมีข่าวตรงนี้ใช่ไหมครับ ผมก็ได้มีการเปิด position ลงมานะครับ อ่ะ ในโซนเนี้ยหลังจากมีการ reject ตรงนี้เนาะ เปิด position ลงมานะครับ run ลงมาเลย แล้วก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับ ราคามัน sideway เนาะ ราคา sideway ผมก็มีการกันทุนไว้แล้วแหละ เพราะว่า Bitcoin ถ้าสมมติว่าเราสังเกตพฤติกรรมของเขานะครับ เวลาเขา pull back หรือว่าเขาย่อนะครับ เขาจะย่อลึกพอสมควรเลยนะครับ แต่ถ้าเขาไปเขาก็จะไหลอย่างต่อเนื่องอ่าแต่ว่าทุกๆ ครั้งที่เขามีการ pull back เราจะเห็นเลยว่าเขา pull ค่อนข้างที่จะลึกพอสมควรดังนั้นเนี่ยก็ปกป้องทุนกันทุนหรือว่าแบ่งปิดไว้ก่อนก็ดีนะครับ ต่อมาราคามันก็มีการไหลลงมานะครับ ก็จะถืออยู่ในช่วงนี้เนาะผมก็มองโซนต่อไปว่าจะกะเติมไม้อยู่เหมือนกัน แล้วก็มีการเคลียร์บางส่วนออก อันนี้เป็นออเดอร์ที่ผมถือไว้ก็จะเป็นออเดอร์ในตำแหน่งที่ดีที่สุดเช่นกันนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับอยู่ตัวเลขนี้แล้วกันอ่ะราคาก็วิ่งลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะณปัจจุบันเนาะยังมองยังไงอยู่นะครับ คือปัจจุบันเนี่ยนะครับผมก็ยังมองว่ามันก็ยังเป็น downtrend อยู่แหละนะครับ <laughs> เห็นไหมว่าราคาหลังจากเบรกมาก็เป็น downtrend นะ แต่อาจจะมีการปรับขึ้นแล้วแหละนะครับ หรือเปล่านะครับ หลังจากมีการติดตัวของ demand ตรงนี้นะครับ อ่านี่คือ demand ที่ผมมองนะ โซนที่หนึ่งนะครับ และถ้าหลุดตรงนี้ไปได้เนี่ยนะครับ ก็น่าจะอยู่ล่างนี้เลยนะอ่ะแต่ตรงเนี้ยถ้ามันมีสัญญาณอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เกิดขึ้นเนี่ยผมก็อาจจะเปลี่ยน position อ่าเป็นการอ่าเติมของขึ้นไปนะครับนะก็ประมาณนี้นะ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Bitcoin นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น part recap ของผมวันนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะ เป็นการ recap สั้นๆ เพื่อให้เห็นมุมมองนะครับของทองคำแล้วก็ Bitcoin นะ ช่วงนี้ก็จะเทรดอยู่ประมาณ สอง ตัวเนี้ยนะครับ ก็จะมี NASDAQ ด้วยนะครับของ ไอ ซี ที เนาะส่วนสกุลเงินนะครับ สกุลเงินก็ไม่ได้ถืออะไรมากนะ เพราะว่าราคามันก็ยังคงไหลๆ แล้วก็ไม่ได้มีจุดให้ผมเข้าอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับในส่วนของพวก จี บี พี อะไรเงี้ยนะ เนื่องจากช่วงนี้ดอลลาร์ ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่จะอ่อนค่ามากๆเลยนะครับนะเห็นไหม ดี เอ็กซ์ วาย อ่อนค่าอย่างต่อเนื่องนะครับ โอเค ก็ในส่วนของการทำ recap วันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามไว้ได้นะครับ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันได้นะครับ โอเคเนาะ ส่วนถ้าใครนะครับสนใจที่จะ มีข้อสอบถามหรือว่าพูดคุยก็สามารถที่จะ inbox เข้ามาได้เลยนะครับอ่ะก็คลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ Oxy ลาไปก่อนสวัสดีครับ